ห็นไหมคะ มะนาวยังสดอยู่เลยค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนเก็บมะนาวได้ทั้งลูก เก็บให้ได้นานๆเป็นเดือน ต้องไม่ทำสามสิ่งนี้ค่ะ เพื่อนๆมาดูขั้นตอนง่ายๆกันเลยนะคะ เจ๊ปานซื้อมะนาวมา 2 โลค่ะเพื่อนๆ หน้าตาก็จะอยู่ในถุงหิ้วแบบนี้นะคะ ซึ่งมันจะทำให้เสียง่าย อันดับแรกเลย เราจะเอาออกมาจากถุงก่อนค่ะ มะนาวมาจากสวนเลยค่ะเพื่อนๆ ยังสดมากๆเลยนะคะ เจ๊ปานจะนำมาทำความสะอาดก่อนนะคะ เราจะไม่ใช้วิธีการเอาไปแช่น้ำล้าง แต่จะใช้ทิชชู่หรือผ้าสะอาดนำมาเช็ดมะนาวทีละลูกแบบนี้ค่ะ มะนาวเขาจะไม่ได้สกปรกมากนะคะ อาจจะมีฝุ่นอะไรบ้าง แต่ว่าไม่สกปรก ถ้าเราเอาไปแช่หรือล้างน้ำ มันจะทำให้มะนาวเน่าเสียได้ง่ายค่ะ เตรียมถุงแกงหรือถุงใส่อาหารแบบนี้นะคะ ในการเก็บมะนาวพร้อมหนังสติ๊ก หรือถ้าเพื่อนๆมีฟิล์มซีลอาหารแบบนี้ก็ยิ่งดีเลยค่ะ แบบนี้ก็ใช้ได้เช่นกันค่ะ วิธีการห่อแบบใช้ถุงแกงนะคะ นำถุงแกงขนาดไหนก็ได้ค่ะ นำมะนาวใส่ลงไปที่ก้นถุงเลยนะคะ พยายามบีบถุงให้แน่นที่สุด ให้แนบถุงให้มากที่สุด แล้วมัดด้วยหนังสติ๊กแบบนี้เลยค่ะ ถุงแกงเจ๊ปานมีขนาดใหญ่นะคะ จึงใส่มะนาวได้หลายๆลูก เราสามารถใส่ต่อๆกันไปได้เลยค่ะ พยายามให้ถุงพลาสติกแนบที่ตัวมะนาวนะคะ การทำแบบนี้จะทำให้อากาศไม่โดนตัวมะนาวนะคะ เป็นการช่วยถนอมอาหารให้มะนาวสามารถเก็บได้ยาวนานมากขึ้นค่ะ ทำต่อๆไปเรื่อยๆจนกว่ามะนาวและถุงจะพอดีกันนะคะ เจ๊ปานได้ถึง 3 ใบเลยค่ะ สำหรับมะนาวที่อยู่ในถุงแกงชุดนี้นะคะ มะนาวบ้านเราบางทีก็แพงค่ะ การเก็บถนอมอาหารแบบนี้จะช่วยให้เพื่อนๆมีมะนาวใช้ได้ทั้งปีเลยค่ะ อีกวิธีหนึ่งนะคะ เจ๊ปานจะใช้ฟิล์มซีลอาหารแบบนี้ค่ะ ดึงออกมาเลยนะคะ เราจะนำมะนาวมาเรียงอยู่ในฟิล์มซีลอาหารนะคะ เจ๊ปานได้ประมาณ 3 ใบค่ะเพื่อนๆ ลองกะระยะดูนะคะ แล้วม้วนฟิล์มอาหารให้แนบเนื้อมะนาวเลยค่ะ ม้วนๆแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นก็เอากรรไกรมาตัดฟิล์ม แล้วเราก็จะค่อยๆปิดตัวพลาสติกฟิล์มให้แนบกับเนื้อมะนาวแบบนี้เลยนะคะ วิธีง่ายๆเลยค่ะเพื่อนๆ ที่จะช่วยถนอมอาหารให้มะนาวสามารถเก็บได้นานเป็นเดือนเลยค่ะ ทั้งสองวิธีนี้ในการเอามะนาวไปเก็บในถุงแกง หรือว่าเอามาซีลกับถุงพลาสติกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆทำได้ทั้งสองวิธีเลยค่ะ เสร็จแล้วก็หาภาชนะมีฝาปิด เป็นกล่องอะไรก็ได้นะคะ เก็บมะนาวไว้ในกล่อง แล้วนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ ทีนี้ก็เก็บไว้ได้นานเลยนะคะ อยากจะใช้มะนาวเมื่อไหร่ ก็เอาออกมาใช้ได้ทีละลูกเลยค่ะเพื่อนๆ สีสันเขาก็ยังใหม่สดแบบนี้เลยค่ะ ภูมิปัญญาชาวบ้านง่ายๆค่ะเพื่อนๆ เก็บมะนาวได้ใช้ได้ทั้งปีเลยนะคะ เวลาหั่นออกมาไม่ต้องห่วงเลยนะคะ รับรองน้ำมะนาวยังสดเหมือนเดิมเลยค่ะ เจ๊ปานขอตัวไปเก็บมะนาวก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อย By เจ๊ปานด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ